ครับอันนี้ลักษณะของแผนที่สามมิติ GARMIN นะครับ ตอนนี้ลมแรงนะครับ ผมเข้ามาผูกทุ่นนะครับ ผมก็เลือกจุดจุดนี้เพื่อมาแอบลม เพราะว่าลมมันมาทางทิศนี้นะครับ คือลมมาทางทิศนี้ก่อนแล้วตอนนี้ก็ย้ายมาทางทิศนี้นะครับ นี่ก็เป็นอ่าวหลบ แอบได้นะครับ อันนี้ลักษณะตำแหน่งที่ผมอยู่ นี่คือเกาะราชาน้อยนะครับ นี่ครับเกาะราชาน้อย นี่คือแผนที่สามมิติที่ใช้ในบ้านเราได้นะครับ อ่าครับนี่ไอ้จุดที่ผมอยู่ อ่าผมมาแอบอยู่ในจุดนี้นะครับเขตน้ำตื้นนะครับ อ่านี่ครับ อันนี้ mark mark ของผม mark ทุ่นเอาไว้ในเรือตำแหน่งเรือที่เรืออยู่ <coughs> อันนี้ก็เป็นชายเกาะนะครับ ชายเกาะ อ่าชายเกาะตรงนี้มันก็เป็นอีกหนึ่งข้อดีกับแผนที่สามมิติของ Garmin เนาะ อ่าเข้ามาแอบหลบหลบลมนอน พรุ่งนี้กลับบ้าน ลมก่อนเที่ยงนะครับ อ่าเราก็ดูลักษณะพื้นที่ทั้งหมด อ่าก็ประมาณนี้เนาะมันก็เป็นอีกหนึ่งข้อดีนะครับของแผนที่สามมิติจาก Garmin นะครับ อ่า หรือถ้าเราวิ่งมาด้วยเราก็ต้องเปิดพร้อมกันสามอย่าง combo